สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ การบรรยายในหัวข้อเรื่อง The Importance of Taurine in Human Life หรือ การบรรยายในหัวข้อความสำคัญของเทอรีนใน ชีวิตของมนุษย์นะครับ โดย ผมนาย PongsadhornCh นายี รหัสนักศึกษา หกสามเก้าเก้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไป เริ่มลงเนื้อหาลึกๆ ผมขออธิบายคร่าวๆก่อนว่าเทอรีนนั้นคืออะไร เทอรีนนะครับจัดเป็นสารประกอบอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่สามารถพบได้ในอาอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อวัว ไก่ หมู ปลา กุ้ง ปลาหมึก รวมไปถึงนมและผลิตภัณฑ์จากนมด้วยนะครับ นอกจากนี้ เทอรีนนั้นไม่สามารถพบได้ในอาหาร จำพวก พืชหรือผักได้นะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องรับประทาน ซึ่งร่างกายจะต้องได้รับจากการรับประทานเนื้อเท่านั้น โดยที่งานวิจัยหลายๆงานวิจัยนะครับ พบว่า เนื้อสัตว์ที่สามารถให้ปริมาณของเทอรีนได้มากสุดนั้นอยู่ในจำพวก ปลานะครับ โดยเฉพาะปลาหมึกที่ ให้ปริมาณเทอรีนสูงถึง สามร้อยห้าสิบหก มิลลิกรัมต่อ น้ำหนักแห้ง หนึ่งร้อย กรัมนะครับ อย่างไรก็ตามอาหารที่เราสามารถ รับประทานนะรับประทานแล้วได้เทอรีนก็ ที่ในในชีวิตประจำวันทั่วไปก็อย่างเช่นจำพวกเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่นะครับ ก็ ยังมีปริมาณเทอรีนอยู่สูงเช่นกัน โดยที่เนื้อหมูนั้นนะ พบว่ามีปริมาณเทอรีน อยู่ประมาณ ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักแห้ง หนึ่งร้อย กรัมนะครับ รองลงมาก็คือเนื้อวัวและเนื้อไก่นะครับ แต่ในสำหรับผู้ที่รับประทานปลาก็จะพบว่ามีปริมาณของเทอรีน สูงถึง หนึ่งร้อยสิบสาม มิลลิกรัมต่อน้ำหนักแห้ง หนึ่งร้อย กรัมเช่นเดียวกันนะครับ แล้ว ทำไมเราจำเป็นจะต้องรับประทานเทอรีน แม้ว่าร่างกายของคนเรานะครับในงานวิจัยรายงานว่าใน มนุษย์ปกติที่มีสุขภาพแข็งแรงนั้นสามารถ สังเคราะห์เทอรีนขึ้นมาได้ ในปริมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อวันนะครับ โดยการสังเคราะห์เทอรีนนั้นจะเริ่มต้นที่เมไทโอนีน ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นซิสเทอีนและมาจบที่เทอรีนตาม ไดอะแกรมฝั่งซ้ายมือที่แสดงอยู่บน สไลด์โชว์นี้นะครับ แต่ การรายงานของทางด้านวิจัยนะบอกว่า ปริมาณที่ร่างกายสามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้นั้นน่ะไม่เพียงพอต่อการใช้งานของร่างกายมนุษย์ จึงจำเป็นจะต้อง รับประทานออก จากอาหารภายนอกเข้าสู่ร่างกายด้วย โดยกลไกที่ ร่างกายดึงเอาเทอรีนเข้าสู่ร่างกายนั้นน่ะจะเกิดขึ้นในบริเวณลำไส้เล็กนะครับ ซึ่ง ในบริเวณลำไส้เล็กนั้นน่ะจะมี ตัวรับชนิดหนึ่งที่มีความจำเพาะกับเทอรีน หลังจากที่ตัวรับนั้นน่ะจับเทอรีน เข้ามาได้ปุ๊บก็จะส่งเทอรีนเข้าสู่กระแสเลือดนะครับ แล้วก็ ไปบริเวณตับหรือ บริเวณอื่นๆของร่างกาย และงานวิจัยก็ค้นพบอีกว่าเทอรีนนั้นน่ะไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับ ร่างกาย พบว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยมีการนำเทอรีนที่ ใช้ไปแล้ว กลับมาใช้งานใหม่อีก จะมีแค่ปริมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ถูก ขับออกจากร่างกาย พบว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเทอรีนที่ใช้ไปแล้วนั้นจะถูกนำกลับมา ใช้ใหม่หรือ reuse ใหม่นะครับ เนื่องจากว่าปริมาณการสร้างของเทอรีนในร่างกายนั้นมีปริมาณต่ำ ดังนั้นร่างกายจึงปรับให้ สามารถนำมากลับมา reuse ใช้ใหม่อีกทีหนึ่งได้ พบว่า เทอรีนที่ ผลิตออกมาได้ในแต่ละครั้งนั้นน่ะ มีช่วงชีวิตการ reuse น่ะค่อนข้างนาน อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนกว่าที่ จะทำการกำจัดออกจากร่างกายหมดนะครับ แล้ว ทำไม เทอรีนถึงสำคัญต่อร่างกายมนุษย์ ถึงจึงทำให้ร่างกายมนุษย์น่ะจำเป็นจะต้องมีกลไกในการกลับมา reuse ใช้ใหม่อีกทีหนึ่ง นั่นก็เพราะว่า เนี่ยครับเทอรีนนั้นน่ะ ถ้าดูจากภาพไดอะแกรมก็จะเห็นว่า มันมีความสำคัญต่อร่างกายมนุษย์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลดคอเลสเตอรอล ป้องกันสารอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดการอักเสบ หรือป้องกันการเกิดอะพอพโทซิส รวมไปถึงทำให้เซลล์ membrane บางบางช่วงเนี่ยมี ความเสถียร แล้วก็เป็นส่วนประกอบของระบบประสาท รวมไปถึงระบบกล้ามเนื้อ และมีส่วนสำคัญในการพัฒนาระบบประสาทด้วยนะครับ โดยเฉพาะการพัฒนาสมอง นอกจากนี้ยังพบว่า เทอรีนนั้นมีส่วนช่วยในการ กำจัด พวก สารก่อ ขออภัยครับ พวกเชื้อก่อโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ฟังไจ ไวรัสที่เข้ามาในร่างกาย นอกจากนี้ ยังมีส่วนช่วยในการป้องกันการเกิด cardiovascular หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจครับ โดยพบว่าเป็นการป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดนะครับ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายของคนเรานั่นเอง นอกจากนี้ยังพบว่ายังสามารถช่วยป้องกันการเกิดเบาหวานได้นะครับ เนื่องจากว่าเทอรีนนั้นน่ะมีส่วนกระตุ้นให้มีการสร้างของอินซูลินเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคทางพันธุกรรมได้ เนื่องจากเทอรีนก็มีส่วนช่วยในการปรับสมดุลและรักษาเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ไมโตคอนเดรีย แล้วก็การรับประทานเทอรีนมากๆเนี่ยนะครับปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ก็สามารถช่วยป้องกันการเกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับตับได้ รวมไปถึงงานวิจัยหลายๆชนิดหลายๆงานนะครับ หลังจากนี้มาก็พบว่ามันช่วยเพิ่มความคงทนให้กับร่างกายมนุษย์ เนื่องจากว่าไปลดอาการการบาดเจ็บ รวมไปถึงเร่งการสร้างกล้ามเนื้อของมนุษย์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับความสำคัญของเทอรีนในมนุษย์นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น reference ที่ผมใช้ในการประกอบทำการนำเสนอในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังกันอย่างตั้งใจ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ